กหน้าขึมวีรพลนะครับก็บอกว่าให้เดินเบียดให้ออกอาวุธเยอะๆนะครับแล้วปล่อยตัวออกมานี่เพชรห้วยผึ้งนี่เดินเบียดทันทีอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับพยายามจะปล้ำในโอ้โหเอาแล้วครับเริ่มจะทำได้ดีด้วยไม่สนพญาผึ้งเองนี่ตัวเล็กแต่สู้บนนะครับโอ้แข็งแรงเหมือนกันจะกดตัวใหญ่ลงมาตีครับ
แม่ทางด้านของเพชรห้วยผึ้งต้องขวางหน้าไว้ครับจังหวะนี้กรรมการแยกก่อนครับเริ่มเกมกันใหม่กลางเวที แม่เพชรห้วยผึ้งเดินเข้าไปโดนแข้งขวาเข้าไปกระเด็นตามแข้งครับออกมาลุยต่อครับโตแข้งขวาขึ้นไปมีฮุกซ้ายครับแม่พญาผึ้ง เล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่าแม่ดูลำหักลำโค่นนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยครับสำหรับพญาผึ้งเอาแล้วครับความยาวของเพชรห้วยผึ้งเริ่มมาให้เห็นแล้วครับแม่พอจับได้แล้วแทงยาวๆนี่สวยงามเหลือเกินครับ
โอ้พยายามเสียบยัดเข้าไปเลยครับเพชรห้วยผึ้งครับ ส่วนพญาผึ้งมีมีศอกมาสลับครับ เนี่ยพยายามขวางหน้าไว้ครับ ลุยหนักแล้วนะครับเดินเข้าไปเจอศอกขวาของพญาผึ้งครับเพชรห้วยผึ้งเตะหลุดครับพญาผึ้งเตะขวาคืนมาครับพี่อาลี
วันนี้นิ่งจริงๆพญาผึ้งไม่มีตกใจเล็กกว่าก็จริงมีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเอาละครับเริ่มทำผลงานได้ดีมาดูวงในดูจังหวะการไล่แขนโอ้โหดูตัวเล็กล็อกตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดโอ้โหกดลงมาตีแต่ก็ยังตีไม่ถนัดยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิม ดูพญาผึ้งคุมรูปมวยนะครับมาดูว่าแข้งขวา โอ้โหแล้วก็มีลูกถีบอาวุธมวยก็ดูจุกจิกด้วยไฟนี้แต่มาโดนแข้งซ้ายของเพชรห้วยผึ้งนี่เข้าไปแล้วครับ
เพชรห้วยผึ้งก็พยายามใช้ความยาวแล้วครับ เบียดบี้ขยี้วงในได้ไม่ได้ครับดูครับแม่พอประกบในแล้วชัดเจนครับความใหญ่ความยาวแล้วก็ชุดนี้ครับแม่ตีได้ดีแต่ว่ามีเสียงครับมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยจากบนล็อกครับบังลีเสียงอะไร
เรียกว่าพอทำท่าจะโหนเชือกนิดนึงแล้วครับอ่ะยังไม่สนเดินขยับเข้าไป ดู พญาผึ้งพญาผึ้งเองก็ต้องขยันออกอาวุธนะครับตัวเล็กกว่าไปรับเยอะๆนี่ก็มีสิทธิ์ยุบได้เพชรห้วยผึ้งพยายามจะเบียดเข้าหา ดูแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากอาวุธมวยวันนี้มานิ่งแล้วก็มาจุกจิกด้วยครับ
แข้งขวาครับสาดไปก่อนครับ แล้วก็โต้ขึ้นเหมือนกันนะครับเพชรห้วยผึ้งเอาเจอแข้งขวาครับโต้ขึ้นด้วยซ้ายครับ อีกคนหนึ่งใหญ่ครับน้ำเงินเดินทำ ส่วนอีกคนหนึ่งเล็กครับแต่ว่าอาศัยหลักเหลี่ยมครับเอาแข้งขวาสาดเข้าไปครับจับได้เกี่ยวได้โต้ไม่โต้ครับโอ้โหชาดใหญ่เลยอ้าวคนละชาดครับ
เรียกว่าจังหวะเกี่ยวแล้วโต้นี่พญาผึ้งทำได้ดีเพชรห้วยผึ้งก็ไม่สนตอนนี้เริ่มจะโมโหเริ่มจะเดินเร็วขึ้นโอ้โหดูแข้งขวา เรียกว่าวันนี้นี่เตรียมตัวมาดีซ้อมมาดีแล้วก็ออกแม่นด้วยนี่แหละครับพอเกี่ยวแล้วโต้คืนได้ทุกดอกนะครับโอ้โห เพชรห้วยผึ้งก็ไม่สน ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดนี่ติวเข้มมาหรือเปล่าปล่อยตัวออกมานี่เบียดทันทีดูวงในนะครับจังหวะจะปล้ำในนี่โอ้โหมาโดนพญาผึ้งนี่คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอด
ลุยต่อครับดูครับ เพชรห้วยผึ้งใช้ความใหญ่ครับบทไหนอย่างเดียวแหละครับยกนี้ยกที่สี่ แม่พญาผึ้งหันมองทีมงานครับเอาไงต่อดีครับชกแบบนี้แล้วโอเคไหมพอโอเคก็หันไปสาดแข้งขวาต่อครับแต่ว่าเพชรห้วยผึ้งไม่สนครับดูครับแม่พยายามจะกดแขนแต่ว่าจังหวะสับศอกไม่มีครับวางแข้งซ้ายมาครับเพชรห้วยผึ้งโอ้ยพญาผึ้งมีศอกขวา เอาละครับประชิดตัวแบบนี้ครับดูดีๆครับอย่าเผลออย่าพลาด แต่ว่าทั้งคู่ทั้งคู่นี่เน้นเข่าอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ครับยังไม่มีอย่างอื่นมาเสริมครับ
สถานการณ์นี่เบียดนะครับ สถานการณ์นี่เบียดเอาแข้งขวาสองแข้งเลยครับอาวุธทันกันเลยครับเอาในหน่อยครับอีกคนหนึ่งล็อกคออีกคนหนึ่งป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ ตีไม่ตีครับเสียบเข่าซ้ายครับเพชรห้วยผึ้งเอาเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งพญาผึ้งพยายามมีศอกมาสลับครับตีซ้ายครับโอ้โหตีแล้วป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับเพชรห้วยผึ้ง
ดูแล้วความใหญ่น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วหรือเปล่านะครับเพราะเดินเร็วขึ้นแล้วก็ปล้ำไหนตีเข่าได้แรงๆเจ็บๆแล้วครับตอนนี้พญาผึ้งพยายามจะมีศอกสลับโอแต่ชุดนี้นี่เอาละครับแต่ละดอกเนื้อเนื้อทั้งนั้นแล้วก็เรียบร้อยครับหล่นลงมาให้กรรมการนับแล้วก็ยุติการชกเลยครับ นี่แหละครับ เป็นทางด้านของเพชรห้วยผึ้งดาบรันสารคามครับชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
โอ้โหความเล็กความใหญ่ครับเพราะว่าเบียดวงในแล้วมันชัดเจนครับ เปิดตัวสวยเลยครับที่เพชรยินดีและก็เมืองกรุงไฟแรกของเขาครับประเดิมชื่อใหม่เพชรห้วยผึ้งดาบรันสารคามครับดูภาพช้าครับ
ดูดูว่ารูปร่างช่วงชกนี่แหละครับความใหญ่นะครับเบียดเข้าไปทีต่อทีนี่โอ้โหเรียกว่าพญาผึ้งเองก็วันนี้มาดีมานิ่งนะครับแต่พอโดนบทหนักๆนี่ไม่ไหวนะครับโอ้โหแล้วแต่ละดอกที่โดนเข้าไปนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นแหละครับดูครับ โอ้โหดอกสุดท้ายนี่เต็มเต็มเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อคู่ที่สองครับ